ถนนมิตรภาพเริ่มแน่นประชาชนแห่กลับบ้านช่วงปีใหม่ สาย สามศูนย์สี่ ยิ่งหนัก รถพ่วงคว่ำขวางทางขวางถนน ภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพช่วง กมที่ เจ็ดสิบห้า ถึง ร้อย มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาปริมาณรถปานกลางมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาในจังหวัด ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างหนาแน่นในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ สองห้าหกห้า ที่จะถึงซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรถส่วนบุคคล แต่การจราจรยังคล่องตัวสามารถทำความเร็วได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีติดขัดและชะลอตัวบ้าง ช่วงขึ้นลงเขาบริเวณลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว ส่วนถนนสาย สามศูนย์สี่ โคราชปราจีนบุรี ช่วงขึ้นลงเขากบินทร์บุรีพบว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกคว่ำเสียหลักเบรกแตกพลิกคว่ำกลางถนนเมื่อช่วงประมาณเที่ยงที่ผ่านมาเนื่องจากถนนมีความลาดชันสูง ช่วงอำเภอนาดีมุ่งหน้าจังหวัดปราจีนบุรีทำให้รถติดขัดอย่างหนาแน่นกว่า สอง ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงและกู้ภัยต้องเร่งเข้าระงับเหตุและการช่วยเหลือเคลียร์พื้นที่นำรถเครนมายกซากรถบรรทุกที่พลิกคว่ำเสียหายนอกจากผิวจราจรเพื่อเปิดทางให้รถคันอื่นได้สัญจรตามปกติ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก